เพื่อนๆครับใครไฟน้ำมันโชว์ระหว่างเดินทางอย่าเพิ่งตกใจนะครับผมคนที่ยังไม่ได้ขับขี่นะดูคลิปนี้ไว้ก่อนก็ได้เวลาที่ไปเจอประสบการณ์ไฟน้ำมันขึ้นน้ำมันใกล้หมดเนี่ยจะได้เตรียมตัวถูกนะครับผมอันนี้ผมหาข้อมูลมาให้นะไฟน้ำมันโชว์วิ่งได้กี่โลนะอันนี้ผมหาข้อมูลจากเว็บไซต์มานะครับผมเขาบอกว่าเจ้า Mercedes-Benz C-Class วิ่งได้อีก74กิโลเมตร Mini Cooper 72 Volkswagen Golf 67 Audi A3 67 Ford Focus 64 และสุดท้าย Ford Fiesta 59 คือมันเป็นอย่างนี้ครับผมต้องบอกก่อนว่าตอนที่ไฟน้ำมันโชว์นะมันไม่ได้หมายความว่าน้ำมันคุณภายในถังเนี่ยหมดทันทีต้องบอกอย่างนี้คุณต้องอ่านคู่มือนะครับผม รถบางรุ่นบอกว่าถังน้ำมัน70ลิตรแต่เวลาเราไปเติมน้ำมันเคยเห็นข่าวไหมที่เขาบอกว่าเฮ้ยถังผม70ลิตรเติมน้ำมันเกิน70ลิตรเข้ามาในถังได้ไง มันเป็นอย่างนี้ครับมันมีถังสำรอง บางคันนะครับบอกว่าถัง70ลิตรแต่มีถังสำรองไว้อีก10ลิตรนั่นเองเท่ากับว่าถังน้ำมันขนาดจริงๆคือ80ลิตรนะเพราะฉะนั้นตอนที่ไฟน้ำมันโชว์เนี่ยอาจจะโชว์ในขณะที่70ลิตรแรกหมดไปเนาะแต่ยังเหลืออีก10ลิตร10ลิตรนั้นคุณวิ่งได้ก็คูณไปแล้วกันบางคันคูณไปสิ8โลลิตร9โลลิตร10โลลิตรวิ่งได้เกือบ100โลเลยนะสำหรับบางคันนะครับผมถ้ารถบางคันสามารถไปแก้โค้ดทำให้โชว์ว่าน้ำมันคงเหลือภายในถังเหลือกี่ลิตรก็จะทำให้เราแบบ ไม่ตกใจมากเข้าใจง่ายหน่อยรู้เนาะกะระยะได้ว่าเรายังไปได้อีกไกลแค่ไหนถ้ารถคันไหนไม่มีนะครับจะเห็นว่ารถบางคันหลายๆรุ่นนะสมัยนี้บอกเลยว่าวิ่งได้อีกกี่กิโลซึ่ง เหลือศูนย์แล้ววิ่งได้ไงอ่ะ แต่มันเป็นอย่างนั้นไงครับน้ำมันมันไม่ได้หมดไปซะทีเดียวทีนี้มาดูกันทำยังไงเนาะไฟน้ำมันโชว์แล้วยังไม่เจอปั๊มนะ จะเอาตัวรอดในสถานการณ์นี้อย่างไรอย่างแรกหาปั๊มที่ใกล้ที่สุดอันนี้เป็น step เบื้องต้นนะครับผม แล้วก็ทุกวันนี้ Google Map เหมือนเดิมเลยผมเอา Google Map มาใช้ในคลิปเยอะมากเนาะไม่ว่าจะเป็นหาปั๊มหาอะไรนะครับผม Google Map หาเลยครับปั๊มน้ำมันที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหนอย่างที่2อย่าปล่อยให้น้ำมันหมดบ่อย มีผลต่อปั๊มติ๊กแน่นอนปั๊มติ๊กคืออุปกรณ์ที่จะสูบน้ำมันไปเลี้ยงเครื่องยนต์นะครับผมถ้าน้ำมันมันขาดบ่อยๆนะปั๊มติ๊กเสียตังค์อีกแล้วนะครับผมอย่างต่อมาอย่างที่3ครับที่เขาบอกว่าปิดแอร์ช่วยได้นะครับผมอันนี้เรื่องจริงปิดแอร์ช่วยได้วิทยุอะไรเงี้ยถ้าไฟน้ำมันโชว์แล้วปิดไปเลยครับ ปิดแอร์ปิดวิทยุหรือเอาจริงเปิดแอร์ก็ได้แต่ไปปรับระดับลมให้เบาเนาะให้เราแบบมีอากาศหายใจนะครับผมก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะและอย่างที่4นะครับผม การปิดแอร์และเปิดกระจกเป็นเรื่องดีแน่นอนยิ่งประหยัดนะครับผมแต่อย่าไปเปิดแบบเปิดสุดนะครับผมคนที่มีคิ้วกันสาดก็โชคดีไปแง้มเฉยๆให้ลมพอเข้ารถนะหายใจได้ก็จะเป็นเรื่องดีเพราะว่าการที่เปิดหมดไม่ได้ประหยัดมากเลยนะมันจะยิ่งเป็นการไปทำลายระบบแอโรไดนามิกของตัวรถยิ่งต้านลมเข้าไปอีกนะครับผม เห็นไหมต้องมีวิธี step เทคนิคในการช่วยให้เราไปยังที่หมายนะครับผมและอย่างที่5เหมือนเดิม หลังจากที่ Google Map นะครับผมไปดูปั๊มเสร็จแล้ว ดูด้วยทางไปปั๊มนั้นรถติดไหมอยู่ไกลแค่ไหนชั่งน้ำหนักดีๆเพราะว่าถ้ารถติดมากๆไปไม่ถึงทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถแม้ไม่ได้วิ่งรถยนต์ยังใช้น้ำมันอยู่สังเกตง่ายๆนะจอดไว้อัตราค่าบริโภคน้ำมันของเราอ่ะยิ่งลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับถูกต้องครับนั่นแหละครับจอดทิ้งก็กินน้ำมันเช่นกันเทคนิคนี้นะครับผมก็เอาไปใช้กันไม่ต้องกลัวไฟน้ำมันขึ้นยังไปได้ต่อหาทางแก้ได้ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย ติดตามคลิปหน้าด้วยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com